อาจารย์ปกติแล้วอาจารย์ชอบใช้ปัตตาเลี่ยนมีสายหรือไร้สายนะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ถ้าจะย้อนไป 3-5 ปีที่แล้วผมใช้แบบมีสายนะครับ ก็คือใช้แบบมีสาย ตอนนั้นยังไม่ยอมรับเปิดใจว่าอยากจะใช้ไร้สายนะ คือก็มีเกิดเหตุการณ์ขึ้น 2 สถานการณ์นะครับ ก็เลยทำให้ผมลองเปิดใจเปลี่ยนมาใช้แบบไร้สายดูนะครับ เกิด 2 เหตุการณ์ เกิด 2 ครั้งขึ้น เหตุการณ์แรกก็คือตัดเด็กนะครับ มีสายตัดเด็ก เด็กดิ้นร้องไห้ จับสายปัตตาเลี่ยนผมแล้วก็กระชากนะครับ ทีนี้ก็เลยตกลงพื้นซะเรียบร้อยเลย ปัตตาเลี่ยนตัวนั้นก็หลายพันเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ผมเริ่มว่า โอ้ มีสายนี่ก็เริ่มที่จะมีข้อเสียอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการตัดผมเนาะ ข้อที่ 2 ก็คือนอกจากเด็กดิ้นเด็กกระชากหรือเกะกะแล้วเนี่ย จะมีในเรื่องของไฟดับมาอีกนะครับ ในเรื่องของไฟดับข้อที่ 2 ครับ คือดับแบบหลายชั่วโมงเลยนะครับ ที่จริงเราก็น่าจะได้ทำงานไปได้เรื่อยนะครับ ถ้ามีไร้สาย ทั้งที่มีแสงสว่างพอไม่มืดนะครับ ถ้ามีไร้สายเราก็สามารถตัดไปได้นะครับ แค่อาจจะร้อนนิดหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนจากมีสายก็เริ่มเปิดใจมาใช้ไร้สายนะครับ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เริ่มใช้ไร้สายตั้งแต่นู่นมาเลยนะครับผม สรุปก็คือตอนนี้ผมก็ใช้ไร้สายนะครับ ก็มีสายก็ดีนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็หันมาใช้เฉพาะไร้สายนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเพื่อนๆที่ใช้ไร้สาย ใช้มีสายอยู่แล้วใช้ไร้สายกันตอนไหนก็แสดงความคิดเห็นบอกกันด้านล่างด้วยนะครับ ว่าตอนที่ใช้ไร้สายนี้ใช้มาได้กี่ปีแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ